พี่ลิลลี่สวัสดี
ถึงสุด
หน้า
ค่ะพี่แอคลีพี่ร
บาปลุกทุกองครับ
หน้าคิหน้าอะไร
ชร พี่สาราเมตตาภาพกำไรสี
เจซีครับ
หน้าทะลัก
ครับคน
ทองดอกคูณหนึ่งผืนนะ
หน้าอะไร
ครับ
คะ
นี่ครับการนับครับรังตัด คนครับคนครับ
บ่าวนัทแล้วก็บ่าวนกค่ะวันนี้ บ่าวนัทแล้วก็บ่าวนกนะคะ
บัวครับ
นอนหนูด้วยกันเลยค่ะ
คนครับ
ขาต้องกล้องนี้
พูดถึงผมก็ไม่ได้ยาวนะแต่ผมไปผมไม่ชอบไปผมยาวนะครับ
สวัสดีร้อยเก้าสิบสองท่านนะคะ
ครับ
ข้างไปเลยครับ โอ้
ตรงอะไรคะ
เปิดข้างครับ จากตรงเปิดข้าง
อ๋อ เอช่างครับช่างครับดับหนึ่งของอร่อยครับ
ขออนุญาตถ่ายคลิปก่อนนะ เอฟ ซี ไลฟ์สดก็ไลฟ์ไปนะคะถ่ายคลิปอีกแล้วค่ะวันนี้
เป็นครับ
โอ้ย
โทรศัพท์เข้าอยู่แล้ว
ครับผมไม่เป็นไรครับคุยโทรศัพท์ก่อนก็ได้
อืม
คุยเลยค่ะ สวัสดีสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
นะครับนะครับเป็น
รักนะถึงมาจะให้น้องเขารอไปถึงไหนจ้าน้องเคซี่กดให้แล้วจะต้องรอค่ะพี่พันิตาพี่รถกุหลาบแดงสวัสดีค่ะพี่แก้วคุณอุดรพี่น้องลาวารักและคิดถึงให้พระเอก
อืม
เอ็ม วี หล่อๆนะจ้า น้องลาวาสวัสดีจ้าสวัสดีทุกท่านเลยนะคะขอบคุณที่เข้ามาชมน้องเคซี่ชมโฆษณาให้ด้วยนะคะ
ครับครับ
คือคนเรื่อง
งั้นคลิปนี้พี่นกถ่ายเยอะๆเลยไปลงลงคนเดียวเลยหนูไม่ลง
อืม
เดี๋ยวคลิปตัดผมบ่าวนัทไปดูช่องบ่าวนกนะคะ คลิปตัดผมบ่าวนัทกับรับพาไปดูช่องบ่าวนกนะคะคลิปตัดผมบ่าวนกมาดูช่องหนูนะคะ นะคะ สวัสดีร้อยหกสิบท่านจ้าเดี๋ยวพาจะพาผู้ชายไปกินพิซซ่า
เอาไปครับ
ดีค่ะพาบ่าวนกมาเปิดหูเปิดตาใช่ค่ะพี่สุกัญญาสุรประดิษฐ์สุรประดีค่ะพาบ่าวนกมาเปิดหูเปิดตาค่ะ บ่าวนกก็เดินมานี่ก็ถ่ายทางนี้จะเห็นมุมเดินไปเลยไม่ต้องเกรงใจถ่ายไปเลย
ชัดไหมล่ะ
คุณครับคุณครับ ชาววัวครับ ส่งเลยครับ นะแปดนาทีครับ ช่วงนี้ช่วงอีกข้างครับแปดข้างครับคนครับ นี่ครับ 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 ดูทั้งเราครับนี่ครับ
ก็สีบอลเทา บอลเทามันจะออกเป็นสียังไงครับ
เทานั่นแหละ
อ๋อ
ก็เทาเทาอ่อนนั่นแหละ
ครับ
สีเหลืองเหลืองมองดู
มีลูก ลูกกิ้ง
คนครับ
บอลเทา
ใช่ สีเทาเทาอ่อนนะเทาสีเทาอ่อนต้องทำเลย ต้องเทาอ่อนแน่เทาดำเลย
โอ้
ทำสีเทาอ่อนครับ
เราคืออีกข้างครับ
ทำไมไม่คุยกันสักทีอ่ะ
ไม่คุยค่ะกำลังตอบแชท
ใช่ครับคนครับ
สวัสดีค่ะเอฟ ซี สวัสดีร้อยสี่สิบท่านนะคะ
นี่ครับ
ดีค่ะพาบ่าวน้องมาเปิดหูเปิดตาพี่ยุวดีสวัสดีค่ะพี่
เป็นครับ
เอ ไอ เอส สวัสดีค่ะจะให้น้องเขารอไปถึงจะต้องรอค่ะพี่ธนิดาพี่ลูกกลาบนะคะ นะคะทุกท่านชมบ่าวนัทตัดผมไปนะคะ
ครูเก่าของฉันพูดอะไรไม่ได้แล้ว มาซิโร่ รู้จักกันแล้วนี่นะ เรา
บ่าวนกเคยมาไหม
ไม่เคย
โอเคตัดหล่อๆเลย ไม่ต้องเลือก เดี๋ยวเลือกเอง
ครับครับเซซี่
ร้านประจำลุงพลเลย สวัสดีครับป้าดา ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
เดี๋ยวท่านครับ
ค่ะ
เห็นนะครับ นะฮะ
เขาคงไม่ตัดเหมือนเดิมแล้วล่ะ ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ปกติร้านเปิดทุกวันใช่ไหมครับ
อ่า
ปกติก็เปิดทุกวันแต่เดี๋ยวนี้ที่เริ่มเหนื่อยๆแล้วที่มันก็เครียด
อืม
อ๋อ แต่ลูกค้ามามาแล้ว
ยังไม่แม่นพอ
อ่า
อ๋อครับ
โทรมาครับ ร้านลุงพลครับ อาที่นี่ครับคนครับ
ค่ะมีอยู่ค่ะตัดผมร้านนี้ไม่แพงค่ะร้านประจำลุงพลเลยร้านนี้ไม่แพงค่ะแต่ว่าฝีมือเลิศมาก
ลูกชายโทมัสแบ็กเก็ตผู้ยิ่งใหญ่
แต่หนวดที่นี่สวยใช่ไหมครับ
ไม่ได้รับมาจากพ่อเลยฮะพ่อ
ใช่ค่ะจะ วันนี้คงจะเอาถ่านใหญ่แล้วค่ะ
ตั้งใจมาอะไร
ใช่ค่ะมันมีมันมีห้าสิบเก้าเจ็ดสิบเก้าร้อยสิบเก้าร้อยสี่สิบเก้าร้อยเก้าเก้า
ใช่ใช่ร้อยร้อย ร้อยเจ็ดสิบเก้าร้อยเก้าเก้าเนาะ อืมผู้ใหญ่นั่งคิวทุกวัน ครับ นะครับ
ร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดเก้าก็พอแล้ว
ขอจบคลิปไปนี้ครับนะนะฮะ ไลค์กดแชร์กดหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
พี่หนูนะพี่หนูนาไม่เอาค่ะเพราะว่าพี่หนูนามัน
ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
ไม่ชอบแป้ง
เปลี่ยนกล้อง
<laughs>